ขอสวัสดีคนกันด้วยนะครับด้วยกับที่โยคนเดียวอีกแล้ว วันนี้เรามาจะมา pvp นั่นเอง คลิปรีวิวคือว่าทุกคนอาจจะเบื่อเดี๋ยวเรามา pvp กันบ้างดีกว่า กับเจอใครเนี่ย ไม่รู้สิ ด้วยเซตของเอ่อคุโรมะบวกเนตคามากิแล้วก็ลูฟี่หนึ่ง skill เป็นการเข้ากันที่ลงตัว ซึ่งผมลองเล่นมาประมาณสองสามรอบแล้ว ซึ่งเซตนี้ค่อนข้างโอเคเลย มีทั้งมีทั้ง skill combo skill หลบหลีก skill stun skill damage มีเยอะครับ โอ้ยโอ้ยลืมไปว่า skill น้ำกาแตกนี่หว่าโอ้ยชิบหายโอ้ยแค่เริ่มกระโดนแล้วเอาหายเอ๊ะโอเคเขาเปิดเคาน์เตอร์เราไป ให้เขาเปิดเคาน์เตอร์ไปเกมนี้มันจริงจังครับเขาบล็อกทันวะเฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนมาตะกาก่อน ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึงเฮ้ย ว้าว งานเข้าละโอ้ย เกลียด skill นี่นะทำให้ skill ติด cooldown ทุก skill เลย เกลียดมากเลยนี่เดทนะหลังไม่ชอบเลย เปิดก่อนได้เปรียบเดี๋ยวเขาเปิดเคาน์เตอร์ น่าจะได้เคาน์เตอร์น่าจะหมดแล้วเฮ้ยไม่หลบได้ไงเนี่ยไปเอ๊ะให้เขาชาร์จตะกะไม่ได้นะแล้วเขาในไปเลย สวยโดน สวยชนะ ใหม่มันมีสามชีวิตเนี่ย ทุกคนลืมขอโทษ โหมดนี้ไม่มีใครยอมใครจริงทุกคน เอ๊ะเขาเคาน์เตอร์แล้วหนี <laughs> นี่ step ของผมเอง ปล่อยให้เขาเคาน์เตอร์เล่นไป แล้วก็หนีมาชาร์จ skill มันแรงจัง โอ้ตายแล้ว มาทุกคนมาต่อกัน กับ pvp โหมด เล่นค่อนข้างยากเลย การเพิ่ม rank อะดู rank ผมดิ เอฟ สอง ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย วันนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะ skill อะไรดังนั้น เราก็ ต้องระวังนิดหน่อย แนะนำเปิดได้ skill การแตกดีที่สุด เฮ้ยสายฟ้างั้นเลยเหรอเท่อะ โอเคเคาน์เตอร์ละ มาเคาน์เตอร์กลับ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย สวยโดน โอ้โหหนีชาร์จจักระ เฮ้ยไม่โดน โอ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้โหฝากคุณในนี้แล้ว เปิดด้วยการแตก เคาน์เตอร์ สวยดีที่ทัน มันไม่โดนเหรอ นี่ไม่โดน สวย สวยครับ เกือบ ยังไม่สูสีครับ สูสี เฮ้ย ไม่น่าเปิดเคาน์เตอร์เลยเมื่อกี้ โอเค มันไม่ถึง วิกดผิด สวยดี เอ้าเคาน์เตอร์เขาเร็วจัง อุ้ย คิดไปเองคิดไปเอง เฮ้ยหลบได้ไงเนี่ยอ๋อโดนเหมือนเดิมโอเค ชนะครับ หัวใจแรกโอเค เกมนี้ค่อนข้างตึง ต้องจริงจังหน่อย เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ยไม่โดนอีกละ เฮ้ย อ่าเรียบร้อย ผมมาเรียบร้อย เฮ้ยโอเคโดน เฮ้ยกันทันอีกแล้ว เฮ้ยไปได้ยังไงครับเมื่อกี้ เอ้า เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนอีกละใหม่มาใหม่ จึ๊บสวย โอเค ถอยเข้าไป สวยที่โดนครับ ไม่มีเคาน์เตอร์แล้ว ไม่ถึงแล้วเนี่ย ไกลไป สวย สวย เคาน์เตอร์อีกละ เอ้าทำไมกดเคาน์เตอร์ไม่ได้ เอ๊ะ เฮ้ยกดบล็อกทันเหรอ ไม่ใช่ปัญหา นี่เร็วพอ เรียบร้อย หัวใจที่สองได้แล้ว ขาดหนึ่งหัวใจเดียว เราจะชนะได้ เฮ้ย ผิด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  หนึ่งปิดก่อนปิดก่อน พิมพ์บอกแป๊บ เฮ้ย ไอสัตว์ไม่กล้าให้กูพักเลยเหรอ อุตส่าห์จะปิดโหมดสู้ โอ้ ไม่ต้องละ มึงไม่ต้องละ จัดการเลย เอ๊ะ ว่าจะปิดโหมดเล่นดีๆหน่อย เขาไม่ให้ผมพัก ปิดโหมดเลยอะ อย่างนี้ เอางี้ก็ได้แล้วพี่ คุณจะไม่ให้ผมปิดโหมดงี้ผมก็ ผมก็เอาได้ไม่ว่า เคาน์เตอร์ โจมตีไปเลย ไม่ไม่โดน เอโดนละ ไม่ไม่โดน เอา เฮ้ย พี่ก็เอาเกิน เฮ้ยเฮ้ย บอกแล้วให้ปิดโหมดให้ผมปิดโหมดก่อนพี่จะเล่นง่ายๆให้ผมเปิดโหมดนี้จบดิว่าชนะง่ายๆดิ ไม่โดน โอเค สวยหนีชาตกะนั่นแหละดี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  อุ้ยโอ้กดผิด คือล่างแบบคือล่าง เฮ้ยคือล่างก่อน เรื่องไง นั่นแหละ เฮ้ยไม่โดนได้ไง โอเคโดนเหมือนเดิม ไม่ได้เขาดูเยอะ เรียบร้อย อวสานครับ เรียบร้อย เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ ไม่ไม่ถึง เอ๊ะ ทำไมเมื่อไหร่จะตีตายถามจริง อ๋อ ใช่ไม่แปลก ไม่ได้คอมโบ มันตีไม่เข้าเลยอ่ะ ยาก อุ้ย โดนช็อต อย่างนี้โดน นั่นแหละ ตายเถอะพี่ สวย แต่ชนะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลย เปิดโหมดชนะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ทีแซดก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ ฟู่